ครับวันนี้จะมาแกงเห็ดลมนี่วัตถุดิบหลักๆเห็ดลม ขาดบ่ได้นะผักละนี่ใส่มาถ้วยน้อยหนึ่ง เกียส้ม เอาจะไข่ตุบใส่ไป ตีละพี่น้อง เดี๋ยว มาพอน้ำพริกกันครับเริ่มแรกนะครับ มีพริก มีข่ามีหอมแดงหอมขาวมีจะไคร้มีห้าตีครับเกีย เกียไปให้จอนหนึ่ง ก้อนช้า เอาแข็งๆนี่ใส่ลงไปก่อนใส่พริกลงไป ผมจะตำหลายหน่อยเครื่องนี่จะตำเหล้าไว้มันมันอื่น เพื่อขยากิน หากะปินี่ใส่ลงไป เตรียม เนี่ยใส่ลงไป สงจะไคร้ก็ใส่ลงไป ตำเลยครับ เอานี่ใส่หอมแดง แดงใส่ ถ้ายังบดบดเสียนก็ใส่จระเม็ดแต่ผมนี่สุดยอดเนาะเสียนละเจ๋ว่าคุยละ โว้ <laughs> ใจบ่ถึงจะไปใส่หลายแบบเราตามพี่กระเทียมแม่เป็นบอก เข้าตายจับง่าย วินาทีนี้เป็นวินาทีที่นืดละ เราใส่กระเทียมไปแล้วมันจะนืดเข้ากันละ ตำไปค่อยๆตำไปเรื่อยๆตำเรียกทีนี้ มาเรียกมาจะล้ำเด้อครับเด้อตำพริกแกง ตำเรียกๆงั้นนกๆมันเนาะ นี่ใส่ห้า บอกให้บอกดีก็ใส่ห้าละ ใส่ห้าก็ตำครับนี่ น้ำกันเดือดได้ทีละพริกก็ตำเรียบร้อยเอามาใส่ตักใส่หม้อเลย ตักพริกใส่ในหม้อนะครับ เอาน้ำพริกละนี่ก่อน เอานี่ใส่น้ำล้างโคกใส่เข้าไป ไม่ติว่ามันล้ำนะใช้ได้มัน มาน้ำกันเดือด ได้ตีละ แฮท ที่ล่างซอยสีก สีกเอา ตัด นั่นออก ตัดตีนมันออกเหนียวเหนียวนะ มันก็ฉีกเป็นจิ้นจิ้นเป็นจิ้นล่างมันสะอาด เอามาใส่นะครับนี่ นี่ก็จะเป็นเห็ดเพาะเนาะผมซื้อมาจาก ตลาด เป็นเห็ดฟาร์มเห็ดเพาะเขาเพาะขาย ไอเห็ดปลานี่จะอ่อนเหมาะ โอ้ถ้าจะล้ำเห็ดจามอ่ะ เห็ดใส่ เห็ด บดบดบดดีแล้ว ซ่อนเอาฟองนี่มันออกนี่ ฟองนี่ครับเอา มาล้ำพี่น้องใส่เขา ต้องใจใจเนี่ยเนาะเนี่ยกับข้าวกับกินนี่เดี๋ยวให้มันล้ำนะ มาทั่วนี่เอาถั่วฝักยาวนี่นะ เอาซอยเหรอซอยให้น้อยนี่ ล้างมันสะอาดซอยไงแล้วก็ใส่ลงไป ไปแกงก็ต้มไปเท่ากันเนี่ยพี่น้อง ไปแล้วก็คนโคเละโคเละเขาด้วยกันนี่ครับพี่น้อง โอ้ยายเป็นโทรศัพท์ได้กินครับหอมขนาด ปิดฝาไว้สักกำถั่วมาซุก อ่ะ เดือดออดออดออดนี่จัดหม้อแล้วพี่น้อง โอ้โห มาปรุงรสครับ น้ำปลา สวกใส่ลงไป ชูรสเล็กน้อยครับไข่บ่มักบ่ต้องใส่ครับ เพื่อความเข้มข้นเนาะครับ ผมจะใส่ <coughs> น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จไปสักปากนึง น้ำปลาร้ายี่ห้อไหนก็ได้หมดนะครับที่ตอนนี้หาได้ครับ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ใส่กินใส่กินเนาะพี่น้อง ปรุงรสอย่างเรียบร้อย มะเขือส้ม มะเขือส้มหรือมะเขือเทศนี่นะครับ หั่นซอยใส่ลงไป อ่ะ ใส่มะเขือส้มกับลากไว้มันออดๆอยู่เนี่ยกำ เอาผักละก็ใส่ผักระหรือชะอมนะใส่แล้วก็จบข้าวแล้วครับพี่น้อง อ่ะ เปิดฝามั่มกำออดออดออดอยู่นี่ ผักละล้างสะอาดใส่ลงไปใส่ไปตั้งเนี่ยลากออกลากออกพี่น้อง เต็กเต็กเต็กลงไปนี่ เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ปิดแก๊ส ตักใส่ถ้วยใส่จานพอกัน เด็ดขนาดไหน เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ แกงเห็ดลม พอดู พอสีสันพอความงามของมัน พอน้ำ ขวัญออกดู อยาก กล้องมีกลิ่นอย่างทรงไปพอม เด็ดขนาด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับดูรับชมครับฝากกดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปครับ กาพริกชูรสน้ำผมน้ำปลาเนาะ ว่ากันไปจะนั่นเนาะ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย